สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเนาะแม่แม่เนาะ เบิ่งค่ะลูกไส้แม่นาง เอ้ย อ้อนแม่ค่ะ คุณนะ คุณนะ ไปเล่นสอยแม่แล้ว <laughs> ดูดูอีแม่ไม่ให้ลูกเล่นค่ะ มีการจับสอยไว้พร้อม <laughs> อีแม่บ่ให้เล่นค่ะ อีแม่เราจับสอยไว้ เนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะคะ มีให้น้องจ่อยกับแม่จันทิพย์นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ มืดครึ้มนะคะ มืดครึ้ม บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มมากเลย เบิ่งเด้อค่ะ พูนพูน ดำมาละ ข้างบนดำมาละ ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่านะคะ วันนี้เหมือนจะไม่มีแดดนะคะ เหมือนจะไม่มีแดดนะจ๊ะแม่แม่จ๋า วันนี้วันครอบครัวนะคะ ให้ลูกชายได้อยู่กับคุณแม่ ให้ลูกชายได้อยู่กับแม่จันทิพย์ อุ้ย เล็บแม่จันทิพย์แตกอีกแล้ว ดูค่ะ เล็บอีแม่แตกอีกแล้วอะ ดูสิคะเนี่ยเป็นรอยแตกอีกแล้วอะ อืม คุณวุฒิบอกว่าอะไรนะ